มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
มาที่อีกเรื่องราวหนึ่งเลยดีกว่านะคะพี่ตาเพราะว่าหลาย ๆ ประเทศในโลกตอนนี้ พี่ตาว่าปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่
เด็กอ้วน
หนึ่ง
ปัญหาโรคนี่เลย กลุ่มโรคง่ายๆเลย NCD
ใกล้ ๆ เลยคือนี่เลยค่ะ สังคมก้มหน้า
อ๋อ โรคโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ตอนนี้นะคะ
ครับ
หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกกำลังรณรงค์หาวิธีการป้องกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะที่ประเทศสิงคโปร์เลยเขาบอกว่ามีรายงานของนิวเซนระบุเลยนะคะว่าอัตราการเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนในสิงคโปร์เนี่ยสูงถึง 87% ประชากรจากทั้งหมด
นั่นไง
5.4 ล้านคนนะคะ ก็เป็นประเทศที่ติดอันดับหนึ่งประเทศที่ใช้สมาร์ทโฟนในเอเชียแปซิฟิกนะคะ ก็เปรียบเทียบแล้วพอๆกับฮ่องกงเลยนะคะ แล้วก็พบอีกค่ะว่าชาวสิงคโปร์เนี่ยใช้เวลากับโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เฉลี่ยเนี่ยเข้า Facebook ครั้งหนึ่งประมาณ 38 นาที
โอ้นานนะ
แต่แอมว่าสู้คนไทยไม่ได้นะ
จริงเหรอครับ ผมว่าเราเข้าวันหนึ่ง5 นาทีก็นานแล้วอะ
ใช่ ล่าสุดนะคะกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลกิลนิวเกิลนะคะก็ได้ออกมาสนับสนุนให้การเสพติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นความผิดปกติทางจิตชนิดหนึ่งนะคะ แม้ว่าในความเป็นจริงแล้วการเสพติดอินเทอร์เน็ตเป็นอาการผิดปกติที่ไม่ได้อยู่ในคู่มือด้านจิตเวชฉบับล่าสุด แต่ว่าก็อยู่ในภาคผนวกว่าเป็นอาการผิดปกติที่ต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ทางด้านนักวิชาการด้านการสื่อสารอธิบายค่ะว่าการเสพติดดิจิทัลเนี่ยคืออาการหลายอย่างมาประกอบกัน หนึ่งก็คือความไม่สามารถระงับความต้องการใช้ได้
ครับ
หนึ่งเลยนะคะสองก็คือ รู้สึกกระวนกระวาย พอถูกแยกจากของรัก
อืม
ถูกแยกจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยเริ่มกระวนกระวายแล้วสามก็คือสูญเสียความสามารถในการเรียนหรือการทำงานนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยต้องเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา
ฮะ
อันนี้ก็เป็นอาการที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเสพติดแล้วนะคะการเสพติดอินเทอร์เน็ตนะคะก็แพร่ระบาดในสิงคโปร์จนมีการบรรจุชั่วโมงอบรมนะคะ
ครับ
ก็คือชั่วโมงพลานามัยไซเบอร์หรือว่า Cyber Wellness นะคะให้แก่เด็กๆก่อนวัยเรียน รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยให้เข้าคลาสนี้ใช่แล้วนะคะ
โอ้เป็นหลักสูตรเลย
เป้าหมายหลักเลยนะคะ ในการอบรมก็คือการย้ำเตือนพ่อแม่ว่าไม่ควรจะให้อุปกรณ์สื่อสาร ไม่ควรจะให้อุปกรณ์ดิจิทัลเนี่ยแก่ลูกหลานของพวกคุณเร็วเกินไป
จริงฮะ
ใช่เขาบอกให้สำรวจเลยนะคะว่า 3-4 ข้อที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย คุณเป็นข้อใดข้อหนึ่ง
ครับ
ถ้าเป็นปุ๊บเสพติดแล้ว
นะฮะ
เป็นทุกข้อเลยหรือเปล่า
ต้องบัญญัติด้วยว่าศัพท์ใหม่เป็น
อื
digitalism
ม
หรือว่าจะเป็น cyberism
ค่ะ
หรือว่าเป็น social network addict อะไร addicted อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นไปนะฮะ
ใช่ ก็ต้องลองสำรวจตัวเองนะคะที่ถ้าใช้มากไปปุ๊บก็ ค่อยๆน้อยลง
ครับยากนะแต่เดี๋ยวนี้เราเห็นว่าเด็กๆเนี่ยบางคนประถมอนุบาลน่ะมี
ยากจริง
iPad เล่นกันแล้ว
มีแล้วบางคนเนี่ยคล่องกว่าผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าเขาอยู่กับมันทั้งวันไง
ครับ แล้วน้องๆหนูๆเหล่านี้จะไม่อดทนเวลาที่แบตหมดหรือไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเล่นเกมไม่ได้เข้าอะไรไม่ได้จะหงุดหงิดจะโมโหคุณพ่อคุณแม่ซึ่งนั่นเป็นอาการน่าเป็นห่วงแล้ว
ร้องทันทีใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องดูแลกันให้ดีด้วยนะคะก็เริ่มจากในครอบครัวอย่างที่เราเคยบอกไว้
นะครับ ครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัด
ค่ะ